ชอบคำนี้ นี่แม่ยังสวยขนาดนี้
แม่ยังสวยอยู่
แล้วลูกต้องสวยมากกว่านี้อยู่แล้ว ลูกไม้คงหล่นไม่ไกลต้น
ขอเดชะพะยะค่ะ
ขอดูหน้าเจ้าสาวหน่อย
คือเจ้าสาวของกระหม่อมฉันเป็น
แม่เจ้าสาว เขาเป็นไร
สาวบ้านนานะพะยะค่ะ
เอ้ย ไอ้นี่ไปโดนยาอะไรมาเนี่ย
หน้าตา หน้าตาธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่ว่าไปแล้วเนี่ยยังสวยสู้นางข้าหลวงในวังหลวงไม่ได้เลยพะยะค่ะ
ฮะ หน้าตาธรรมดาแค่ไหน
พะยะค่ะ
จะสวยไม่สวยไม่สำคัญแล้วนะ อยากเห็น อยากรู้ว่าคู่ครองของทหารเสือเราเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไง เหมาะสมกันหรือเปล่า ไม่สวยก็ดูได้
แต่แต่ว่าเจ้าสาวกระหม่อมฉันเอ่อตาเหล่พะยะค่ะตานี่แบบตาเหล่เลย
เป็นอะไรอีกอะ เฮ้ย <laughs> ไอ้สุริโย
เดี๋ยว เดี๋ยวพระองค์เนี่ยจะผิดหวังเอาได้นะพะยะค่ะอย่าดูเลยดีกว่าพะยะค่ะ
จะมีเมียทั้งทีไปหาเมียที่ตาเหล่
ก็คนเรารักกันรักกันที่ใจนะพะยะค่ะ
เออเฮ้ยมันก็ดี รักกันที่ใจ ไม่ใช่รูปโฉมโหนมพันอะไรก็แล้วแต่ ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เอางั้น จะตาเหล่ตาเขขี้เหร่แค่ไหนไม่สำคัญ ขอดูหน้าหน่อย
จะดูให้ได้เลยเอออาทิตยา
ว่าไงจ๊ะ
เดี๋ยวอาทิตยาเนี่ยช่วยทำตาเหล่ให้พี่หน่อยนะ
ทำไมเอ้าเออ
พี่เออบอกเจ้าเข้าไปแบบนั้นแล้ว
เฮ้ย
ถ้าไม่เหล่นะพี่ตายแน่เลยเดี๋ยวพี่ทำเป็นเพื่อน
ก็ได้จ้ะ
เออนี่พะยะค่ะเจ้าสาวของกระหม่อมฉันสุรินยอพะยะค่ะ
ใคร
หม่อมฉันอาทิตยาถวายบังคมด้วยเพคะ
อาทิตยาเงยหน้าขึ้นได้
โอ้โห
ทั้งเหล่ทั้งเขเลย
อาทิตยา
พอแล้วพอแล้ว
เงย
เห็นไหมพะยะค่ะ
นี่ เป็นอะไร
ตาเหล่จริงๆกระหม่อมฉันไม่ได้โกหก
อาทิตยา
นี่
เฮ้ย
นั่งลงก่อน
นั่งก่อน แฟนผม
ใจเย็นๆก่อนที่หน้า
คนไหน